สวัสดีครับ หลังจากที่มีการประกาศปรับลดค่าไฟในช่วงปลายปีนี้นะครับ ก็ หุ้นโรงไฟฟ้าหลายๆตัวเนี่ยก็ปรับลดลงมากันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมาพูดกันนะว่าแล้วในราคาค่าไฟที่ปรับลดลงมาเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสอะไรที่ซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับ อาจจะมีหุ้นบางตัวนะที่ไม่ได้รับ Impact จากเรื่องนี้เลยนะแต่ราคาปรับลงมาเยอะ ในขณะที่ถ้าเกิดมองไปในอนาคตในปีหน้าเองเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสอะไรซ่อนอยู่นะครับ ทีนี้ผมขอ recap เรื่องของค่าไฟนิดนึงแล้วกันนะครับว่าในปลายปีนี้เองเนี่ยก็ ค่าไฟเนี่ยก็จะมีการปรับลงมาต่อเนื่องนะครับมาอยู่ที่3.99 บาทนะครับจากเดิมเนี่ยที่มติกกพนะฮะอยู่ที่4.45 บาทนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะกดดันในเรื่องของ margin ของหุ้นโรงไฟฟ้าบางตัวนะครับถ้าเกิดในแง่ของราคาก๊าซเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งโดยเบื้องต้นนะครับเราได้มีการประเมินดูนะครับว่าแล้วถ้าเกิดสมมติเทรนด์ของราคาก๊าซเนี่ยมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะฮะทางรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถลดค่าก๊าซได้นะฮะต้องไปให้ทางกฟผ.เนี่ยเป็นคน subsidy อย่างเดียวเนี่ยไอตัว Impact ที่มันเข้าโรงไฟฟ้าเต็มๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก็อาจจะเห็นในส่วน BGRIM กับ GPSC เนี่ยอาจจะมี Impact เยอะที่สุดนะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยเราประมาณการว่า ตัว downside นะครับสำหรับการคาดการณ์กำไรในปี 2023 ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 15-24% นะฮะอันนี้ส่วนหนึ่งที่เยอะเนี่ยก็เนื่องมาจากว่าฐานในปี 2023 เนี่ยอาจจะเป็นฐานต่ำด้วยนะครับเพราะเขายังฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่นะฮะแต่ว่าอย่างเช่น GULF กังกุลแล้วก็ WHAUP เนี่ยตรงนี้เองก็ไม่ได้มี Impact ที่มากแบบมีนัยสำคัญนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเขาก็มีกำไรจากธุรกิจอื่นที่มันไม่ได้ลิงก์กับไฟฟ้าเข้ามาค่อนข้างเยอะนะฮะอย่างตัว GULF กับ WHAUP เองเนี่ยก็มี IPP นะฮะตัวกังกุลเองเนี่ยเขาก็มีในแง่ของธุรกิจ EPC ต่างๆด้วยนะครับรวมถึงโรงไฟฟ้าที่ไม่ได้เป็น adder ด้วยนะครับก็ทำให้ Impact เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะอะไรนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าการลดค่าไฟในรอบนี้นะครับให้ทางกฟผ.เนี่ยเป็นคน subsidy อย่างเดียวนะครับเราก็มองว่า ในช่วงปลายปีนี้เนี่ยอาจจะเห็นหนี้ ที่ทางกฟผ.เนี่ยเป็นคนแบกนะครับรวมๆแล้วเนี่ยในส่วนของค่า FT เนี่ยมันพุ่งขึ้นไปประมาณ 150,000 ถึง 160,000 ล้านบาทเลยนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาประมาณสัก 30-40 เดือนเลยทีเดียวนะถ้าเกิดสมมติว่าในปีหน้าเนี่ยค่าไฟมันยังอยู่ที่ประมาณ3บาทปลายๆไม่ได้มีการปรับขึ้นอะไรนะครับก็อาจจะใช้เวลา 30-40 เดือนกว่าที่จะคืนในส่วนของหนี้กฟผ.ตรงนี้หมดนะครับซึ่งในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ทางกลุ่ม SPP เนี่ยก็อาจจะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ส่วนหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่สำคัญนะที่ผมมองว่ากฟผ.เนี่ยอาจจะแบกหนี้เพิ่มได้ไม่ค่อยเยอะ อาจจะแบกได้ในวงที่จำกัดนะครับก็คือในเรื่องของตัวโรงไฟฟ้านะครับที่เขาจะต้องมีการสร้างใหม่เพื่อ replace โรงไฟฟ้าเก่านะครับถ้าเกิดดูตามแผนนี้นะจะเห็นว่าในปี 2025 26 27 28 29 30 เนี่ยมีโรงไฟฟ้าที่กฟผ.เนี่ยจะต้องสร้างทดแทนโรงเก่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับตรงนี้เองเนี่ยกฟผ.ก็จำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะฮะแล้วก็ส่วนหนึ่งที่จะเอาเงินมาใช้เนี่ยก็น่าจะมาจากเรื่องของค่าไฟนะครับ สำหรับประเด็นถัดมานะครับก็อาจจะเป็นประเด็นที่ น่าจะเป็นประเด็นของปีหน้าแล้วว่าจะมีโอกาสอะไรหรือที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับผมว่าก็คงจะเป็นเรื่องแผน PDP แหละนะซึ่งถ้าถามผมว่าแผน PDP เนี่ยมันจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนผมอาจจะมองต่างจากหลายๆคนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าเกิดมองจากวิวของตลาดและการตลาดจะมองว่าปีหน้าเนี่ยถ้าแผน PDP ออกมาก็คงจะไม่มีโรงไฟฟ้าที่เป็นโรงไฟฟ้าความร้อนเนี่ยเพิ่มแล้วนะครับสาเหตุที่ตลาดคิดอย่างนั้นเนี่ยก็เพราะว่า Reserve Margin วันนี้มันเยอะมากนะมันอยู่แถวๆประมาณ 4-50% เลยซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงนะครับแต่ถ้าเกิดมามองลึกลงไปกว่านั้นในแง่ของเทคนิคเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ประเทศไทยก็มีโอกาสที่จะขาดไฟฟ้าได้เหมือนกันนะครับทีนี้ทำไมเราถึงคิดอย่างนั้นนะฮะต้องบอกก่อนว่าในช่วงของ กลางๆปีที่ผ่านมานะครับเรามีกำลังการผลิตไฟฟ้าในระบบเนี่ยประมาณเกือบๆ 50,000 เมกะวัตต์นะฮะแล้วก็ peak demand เนี่ยเกิดขึ้นในเดือนพฤษภานะครับประมาณ 34,000 เมกะวัตต์มันก็ดูเหมือนมี capacity เหลือเยอะนะฮะแต่ว่าถ้าเรามามองที่ว่า peak demand มันเกิดช่วงเวลาไหนนะครับจะเป็นสิ่งที่น่าตกใจนะเพราะว่า peak demand เนี่ยมันเกิดในช่วงประมาณ3 ทุ่มเกือบๆ 4 ทุ่มนะครับในวันที่ 6 พฤษภานะฮะแน่นอนว่า 3 ทุ่มเกือบๆ 4 ทุ่มเนี่ย โรงไฟฟ้าโซลาร์ฟาร์มก็ไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ละนะฮะอาจจะมีแบตเตอรี่เข้ามานิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เป็นสัดส่วนที่เยอะอะไรนะครับเดือนพฤษภาเองก็ไม่ใช่ฤดูน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำก็ค่อนข้างน้อยนะครับซึ่งจากในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการ เช็คข้อมูลนะเพราะว่าประมาณในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยน้ำอาจจะรันได้ประมาณสัก 30% ของกำลังการผลิตเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติเราลองมาคำนวณใหม่ดูนะว่าสมมุติว่าน้ำเนี่ยผลิตไฟฟ้าได้สัก 30% แล้วโซลาร์ฟาร์มผลิตไม่ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงที่ peak demand เกิดขึ้นนะฮะตัว reserve margin ของเราเนี่ยมันอยู่แค่ประมาณ 18% เท่านั้นเองนะครับของกำลังการผลิตที่มัน available นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติเราพิจารณาว่าในบางปีเนี่ยน้ำอาจจะแล้งนะมีเอลนิโญมีอะไรเข้ามาเนี่ยตัว reserve margin มันอาจจะลดลงไปเหลือประมาณ 10% ต้นๆเท่านั้นเองนะครับตรงนี้เองก็ทำให้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดมองไปในอนาคตที่ไฟฟ้าเริ่มมีการเติบโต peak demand เริ่มมีการขยายตัวเนี่ยอันนี้ก็อาจจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดไฟฟ้าดับได้ในไม่ช้านะครับซึ่งประเด็นนี้เองเนี่ยถ้าเกิดติดตามข่าวนะจะผมว่าจะพบว่าทางสนผ.เองเนี่ยเขาก็เริ่มมีการคิดนะครับว่าตัว reserve margin เนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่จะ วัดได้แล้วว่าไฟจะดับไม่ดับนะในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องมาใช้ตัว LOLE หรือว่า loss of load expectation แทนนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะพิจารณาในเรื่องของไฟฟ้าโอกาสเกิดไฟฟ้าดับเป็นช่วงเวลานะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็อาจจะมาเข้ากับสิ่งที่เรากำลังมองกันมากขึ้นนะครับว่าจริงๆเนี่ยไฟมีโอกาสดับมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมองไปในอนาคตนะอีกประมาณ 6 ปีต่อจากนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะมีโรงไฟฟ้าที่ขึ้นใหม่นะครับตามแผน PDP เดิมแล้วก็โรงไฟฟ้าที่ทยอยหมดอายุลงนะฮะซึ่งสิ่งที่น่าตกใจนะครับคือโรงไฟฟ้าที่หมดอายุเนี่ย มีเยอะมากกว่าโรงไฟฟ้าที่ขึ้นใหม่นะครับในรูปทางด้านซ้ายมือนะฮะตัวเส้นสีแดงนะครับจะเป็นโรงไฟฟ้าที่ทยอยหมดอายุซึ่งรวมกันแล้วใน 6 ปีต่อจากนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ 15,000 เมกะวัตต์นะครับในขณะที่โรงไฟฟ้าขึ้นใหม่นะครับหรือว่าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันอยู่แค่ประมาณ 9,500 เมกะวัตต์มันมี mismatch กันตรงนี้อีกประมาณ 1,000 เมกะวัตต์นะครับซึ่งเราคิดว่าตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นกำลังการผลิตที่เสริมเข้ามานะครับเพื่อไม่ให้เกิดไฟฟ้าดับนะฮะถ้าเกิดมองจากภาพของ peak demand ที่มันค่อยๆโตขึ้นสักปีละ 3% เนี่ยผมคิดว่า ประมาณสักปี 2028 นะหรือ 27 เนี่ยก็ควรจะมีโรงไฟฟ้า IPP ใหม่เพิ่มขึ้นอย่างน้อย 1 กิกะวัตต์นะครับเพื่อที่จะป้องกันไฟฟ้าดับนะไม่งั้นตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของความเสี่ยงนะแต่ถามว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยเราจำเป็นต้องมีแค่ 1 กิกะวัตต์หรือเปล่านะครับผมมองว่าก็อาจจะต้องมาดูว่าแล้ว peak demand เนี่ยมันจะโตแค่ 3% หรือเปล่านะครับซึ่งจากข้อมูลในอดีตนะในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาจริงๆแล้ว peak demand มันโตประมาณ 3.8% เลยนะแต่ว่าช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่ามันยังไม่ได้มีเรื่อง EV อะไรเข้ามาเลยนะครับ ทีนี้เรื่องของการใช้ EV เนี่ยถ้าเกิดมองโดยพฤติกรรมของคนนะครับคนทั่วไปก็อาจจะใช้รถในตอนกลางวันนะเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่มันจะชาร์จไฟเนี่ยมันก็จะมาอยู่กระจุกกันนะครับในช่วงของกลางคืนนั่นเองนะครับแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วทางสผ.เนี่ยก็กำลังกังวลอยู่ก็คือถ้าเกิดคนมันมาชาร์จกันตอนกลางคืนเนี่ยพร้อมๆกันมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแน่นอนว่าตรงนี้มันก็อาจจะทำให้ peak demand ที่เมื่อสักครู่เนี่ยเราพูดแล้วนะครับว่ามันอยู่ในช่วงกลางคืนเนี่ยมันอาจจะปรับเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับ โดยทางผมเองเนี่ยก็ได้ลองคำนวณดูนะว่า peak demand มันจะเพิ่มขึ้นแค่ไหนจากตัว EV นะครับสมมุติว่า EV คันหนึ่งเนี่ยมันชาร์จไฟ 5 กิโลวัตต์แล้วกันนะครับแล้วก็สมมุติ 1 คันเนี่ย5วันชาร์จทีนึงนะครับ full charge สักทีนึงแล้วกันนะฮะ จากในปี 2020 เนี่ยที่ EV มันมียอดจดทะเบียนแค่ประมาณ 1,000 คันนะประมาณปี 2023 เนี่ย8 เดือนเนี่ยยอดที่ออกมาก็ประมาณ 40,000 คันแล้วเพราะฉะนั้นทั้งปีเนี่ยผมคิดว่า 6-7 หมื่นคันมันก็เป็นตัวเลขที่เป็นไปได้นะครับแล้วมันก็ถ้ามันยังโตตามเทรนด์นี้อยู่นะครับยอดจดทะเบียน EV สะสมในประมาณปี 2027 เนี่ยมันจะใกล้ๆล้านคันแล้วนะด้วยสมมติฐานของเรานะครับเราคำนวณว่าไอตัว EV ที่เข้ามาเนี่ยมันจะเพิ่ม peak demand นะใน 2027 เนี่ยประมาณ 1 กิกะวัตต์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสิ่งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตามที่เราคิดนะฮะมันก็อาจจะทำให้มี scope นะเพิ่มโรงไฟฟ้า IPP เพิ่มมาอีก 1 กิกะวัตต์ด้วยนะครับเพราะตรงนี้มันก็เป็นช่วงที่ต้องการในตอนกลางคืนนะครับมันก็อาจจะ เป็นสิ่งที่ต้องใช้โรงไฟฟ้าที่มันเป็น thermal เข้ามานะครับโดยรวมแล้วถามว่าเราชอบหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าตัวไหนมากที่สุดนะเราก็จะกลับไปที่เดิมนะครับแน่นอนว่าในแผน PDP ใหม่เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสนะครับที่ตัว IPP เนี่ยจะโผล่ออกมาโดยที่วันนี้ตลาดอาจจะยังไม่มีใครคาดถึงเรื่องนี้เลยนะครับอีกส่วนนึงก็คือถ้ามามองในวันนี้เองคนที่ไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากเรื่องของค่าไฟที่มีการปรับลดลงก็จะเป็นเรื่องของ IPP นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกราฟเองก็ถือว่าเป็นตัวเลือกการลงทุนที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เข้าเขาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าไฟที่เขาไม่ได้รับผลกระทบก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของถ้า PDP ฉบับใหม่มีตัว IPP ประกาศออกมาเนี่ยผมคิดว่าราคาหุ้นกราฟเนี่ยก็น่าจะปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างสูงนะในปีหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของกลุ่มโรงไฟฟ้าครับขอบคุณครับ
อย่าลืมติดตามข่าวสารของพวกเรา และค้นหาคำว่า บัวหลวงเซกที่ YouTube Facebook Twitter และ Instagram แล้วพบกันนะครับ